เชื่อไหมครับว่าโฆษณาใน Super Bowl เนี่ยโคตรสำคัญเลยนะครับสำหรับบริษัทโฆษณาหรือครีเอทีฟในเอเจนซี่ในอเมริกานะครับถึงขนาดที่ว่าสำคัญยิ่งกว่าได้รางวัลคานไลออนซะอีก Super Bowl สองพันยี่สิบห้า จบไปแล้วนะครับ แต่ผมเชื่อว่าคนไทยหลายคนก็คงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรา เราไม่ได้ดูอเมริกันฟุตบอลอยู่แล้วไม่สนใจ แต่จริงๆแล้วนะครับ Super Bowl ทุกปีเนี่ยนักการตลาดทั่วโลกให้ความสนใจอยู่เรื่องหนึ่งครับ ก็คือโฆษณาที่เกิดขึ้นระหว่างช่วงเบรกของ Super Bowl แต่วันนี้นะครับเราจะมาดู เจ็ด โฆษณาที่มีทั้งยอดเยี่ยมและยอดแย่ประจำ Super Bowl ปี สองพันยี่สิบห้า กันครับ ผมมีข่าวดีมาฝากนะครับสำหรับคนที่เบื่อโฆษณาใน YouTube นะครับเสิร์ฟอยู่ได้แล้วก็ไม่อยากคลิกแบบเป็นสมาชิกจ่าย YouTube Premium เนี่ยวันนี้นะครับสามารถฟังคอนเทนต์ของ audacitybkk นะครับผ่านทาง podcast ได้แล้ว เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ และอย่าลืมติดตาม podcast ของ audacitybkk ด้วยครับ ครีเอทีฟหลายคนที่ผมรู้จักนะครับในอเมริกาเนี่ยเขาจะเอางานที่เคยลงใน Super Bowl เนี่ยใส่ไว้ในเรซูเม่เลย เพราะจะมีโอกาสนะครับในการไปสมัครงานที่ใหม่ที่จะได้งานเหนือกว่าคนอื่น ส่วนแบรนด์นะครับหรือลูกค้าต่างๆเองเนี่ยก็ถือโอกาสนี้นะครับในการแข่ง Super Bowl เนี่ยทุ่มงบนะครับทั้งซื้อเวลาในการ on air ในช่วง Super Bowl นะครับหรือทุ่มงบในการผลิตหนังโฆษณาดีๆ จ้างผู้กำกับดังๆนะครับดาราที่มาเล่นก็เป็นระดับฮอลลีวูดทั้งนั้น เพราะหลายๆแบรนด์นะครับเขาทุ่มทุนตรงนี้เนี่ยเขามองว่า Super Bowl เนี่ยเป็นมหกรรมกีฬาที่คนทั้งอเมริกาเนี่ยส่วนมากนะครับให้ความสนใจ ดังนั้นถ้ามีโฆษณาที่ออกไปถึงแม้จะแอร์ครั้งเดียวนะครับแต่ Impact ดีเนี่ยจะทำให้เกิดการแชร์แล้วก็มี engagement เยอะมากๆครับโดยค่าโฆษณาปีนี้นะครับสูงถึง สองแสนหกหมื่น เหรียญสหรัฐต่อวินาทีนะครับหรือประมาณ เก้า ล้านบาทต่อวินาทีเลย ยังไม่รวมค่าถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณาและค่าตัวนักแสดงพลิกธุรกิจด้วยไอเดียวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงโฆษณาหนังโฆษณานะครับที่เกิดขึ้นใน Super Bowl ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับเผื่อใครที่ไม่มีโอกาสได้ดูไม่มีเวลาและอีกอย่างหนึ่งไม่ได้สนใจอเมริกันฟุตบอลอยู่แล้วเนี่ยผมว่าเรื่องของโฆษณานะครับหนังโฆษณาเทคนิคการตลาดนะครับวิธีการใหม่ๆในการนำเสนอหนังโฆษณาให้น่าสนใจมันไปถึงไหนแล้ววันนี้นะครับพลิกธุรกิจด้วยไอเดียจะรวบรวมมาให้ดูทั้งยอดเยี่ยมและยอดแย่กันครับ เรามาเริ่มกันด้วยโฆษณาที่ห่วยๆก่อนนะครับในความเห็นของผมเนี่ยสามอันแรกที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นโฆษณาใน Super Bowl ที่ผมว่าไม่ปังเสียเงินเปล่าฮะโฆษณาชิ้นที่หนึ่ง Totino's Pizza Roll
Thank you for sharing your Totino's pizza rolls. I'll share them across the universe.
No.
Unfortunately, that's that's just a part of life.
Now he's dead. Oh! Ah!
I guess the doors hit his head so hard.
Yeah. The eyeball came out.
Nowhere to go, so the pressure shot it to here.
Anthony, you'll be all right. You gotta go to school tomorrow.
Totino's Pizza Rolls, the most snackable pizza in the universe.
ซึ่งแบรนด์นะครับตั้งใจจะสื่อว่าเขาคือ the most snackable in the universe ถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆนะครับก็คือพิซซ่าที่เหมาะกินเล่นที่สุดในจักรวาล ผมว่าการใช้เอเลี่ยนแล้วมาพูดถึงเรื่องการเป็นตัวแทนของจักรวาลเนี่ยเป็น first idea หรือเป็นไอเดียแบบพื้นฐานมากๆสำหรับคนทำโฆษณานะครับ เมื่อคุณอยากบอกทุกคนว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดในจักรวาล แล้วคุณใช้มนุษย์ต่างดาวมา confirm ว่าอร่อยแบบนี้พื้นๆนะครับ ส่วนมุกของหนังก็คือประตูยานอวกาศเนี่ยครับเลื่อนมาหนีบเอเลี่ยน ผมว่านี่คือไฮไลท์ของหนังที่ต้องการให้คนดูเขาขำ แต่กลับกลายเป็นสิ่งที่แย่ที่สุดในหนังโฆษณาครับ เพราะมุกตลกที่ปล่อยเนี่ยมันไม่ทำให้คนดูขำและมันไม่ตลกเอาซะเลย โฆษณาชิ้นที่สอง Dunkin' Donuts
Welcome to Java Jam, Battle of the Coffee Brand Bands.
This ain't the Dunkings. Where the hell are Matt and Tom?
Forget them suckers. Matt Damon and Tom Brady don't have the heart of a champion. We got a new squad, DunKings sequel. Affleck and Belichick. DunKings! Oh my God.
Hey, man.
Is that coffee? What are you doing in there?
I'm just trying to find the character.
We got a battle of barista buds.
I'm all in for Dunkin'.
Dunking! About to get roasted! Like a dark seasonal roast with coriander and slight balsamic drizzle.
Sounds like what's in my garbage disposal.
<laughs> See you, Coach. How much to wait a half hour to get my name spelled wrong on the cup?
Nobody wants a goat milk double half calf soy milk cap. You could just brew it. It's beans and water.
Oh, damn. America runs on Dunkin'.
โดยในปีนี้นะครับ Dunkin' กลับมาเล่าเรื่องเหมือนหนังภาคต่อจากปีที่แล้วนะครับ Super Bowl ครั้งที่แล้วด้วยการให้เบนเอฟเฟล็กดาราฮอลลีวูดและแก๊งบอยแบนด์ของเขานะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งหนังโฆษณาเรื่องนี้นะครับทุ่มงบไปกับนักแสดงชื่อดังมากมายครับ ทั้งพี่น้องเบนและก็เคซี่แอฟเฟล็กนะครับซึ่งเป็นดาราฮอลลีวูดบิลบิลลิเชกนะครับพร้อมกับเจดอนฮัดสันที่เซอร์ไพรส์สุดๆนะครับคือเจเรมี่สตรองครับซึ่งค่าตัวทั้งหมดนะครับเฉพาะนักแสดงรวมกันผมว่าน่าจะหลายสิบล้านบาทแล้ว แต่ในฐานะคนดูนะครับผมว่าไม่คุ้มกับความ Impact เลย เข้าใจนะครับว่าพยายามจะทำหนังตลก แต่นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาที่เราตั้งใจจะทำหนังตลกแล้วไม่ตลกเนี่ยมันก็เหมือนกับเราบอกเพื่อนว่า เอ้ย มีเรื่องตลกจะเล่าให้ฟัง แต่เล่าจนจบแล้วเพื่อนไม่ขำเลยแม้แต่นิดเดียว อย่างนี้ถือว่าแป๊กนะครับ เช่นกันกับโฆษณาของ Dunkin' เนี่ยเขา ใช้มุกตลกพร่ำเพรื่อแล้วมันไม่ตลกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เล่นคำว่า Dunkin' ก็เป็น Dunk King นะครับเขียนบนเสื้อ หรือการให้เจเรมี่สตรองนะครับพยายามค้นหาความเป็น character ที่น่าสนใจของตัวแสดง
Hey, man. Just trying to find the character.
ด้วยการลงไปแช่ใน ถังกาแฟ
We got a battle of the barista I'm all in for Dunkin'.
อันนี้ก็ไม่ ตลกนะครับหรือการไปแซะเรื่องของการเขียนชื่อผิดบนแก้ว Starbucks นะครับและในตอนท้ายยังจิกกัดแบรนด์คู่แข่งด้วยการให้บาริสต้าชุดเขียวที่เป็นตัวแทนของ Starbucks ที่เป็นคู่แข่งเนี่ยถือแก้วกาแฟ Dunkin' นะครับแล้วจิบให้คนดูเห็น หนังเรื่องนี้นะครับมันเหมือนกับว่าลูกค้าหรือ Dunkin' Donut เนี่ยทำหนังให้ตัวเองดูโดยที่ไม่ได้แคร์คนดูเลย โฆษณาชิ้นที่ สาม แอป Fetch
I can't wait for America to see this. It's going to be wild. ten thousand dollars every second for two minutes. It's easy, it's fun, and people are gonna win a lot of money. The countdown begins soon.
แอปพลิเคชันสะสมคะแนนนะครับจากใบเสร็จรับเงิน หรือการช้อปปิ้งออนไลน์ เพื่อนำแต้มมาแลกรางวัลนะครับเป็นบัตรของขวัญจากร้านค้าชั้นนำเขาทำกิจกรรมแจกเงินรางวัลทุก หนึ่ง วินาทีนะครับ หมื่น เหรียญสหรัฐเป็นเวลาถึง สอง นาที รวมเงินรางวัลทั้งหมดหนึ่งล้านสองแสนเหรียญนะครับแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของเขานะครับพูดง่ายๆก็คือการกระตุ้นให้คนมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของตัวเองนั่นแหละครับแต่สิ่งที่ Fetch ทำไม่ใช่ไอเดียแปลกใหม่เพราะที่ผ่านมานะครับใน Super Bowl เองก็มีหลายแบรนด์นะครับที่ทำการตลาดแบบแจกเงินรางวัลแบบ Direct ให้คนมาดาวน์โหลดแอปแบบนี้นะครับตัวอย่างเช่น การแจกโค้ดยาวๆ เพื่อให้คนตั้งใจดูโฆษณานะครับแล้วโหลดแอปมากรอกโค้ดเพื่อลุ้นเป็นผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวที่จะได้ของรางวัลทั้งหมดนะครับหรือโฆษณาเชิญชวนคนดูมานับขวด Mountain Dew ในหนังโฆษณาที่จอห์นซีนาเคยเล่นนะครับใครนับถูกตอบคนแรกก็จะได้รางวัลใหญ่ไป เราพูดถึงโฆษณา สาม อันที่ไม่ปังไปแล้วนะครับ ตอนนี้ถึงเวลาที่มาดู case study ดีๆนะครับ เรียนรู้จากหนังโฆษณาดีๆ ใน Super Bowl คราวนี้มี สี่ เรื่องให้ดูครับ โฆษณาชิ้นที่ หนึ่ง Jeep
Longest thing we ever do is live our lives. But life doesn't come with an owner's manual. Might have been nice, huh? But that means we get to write our own stories. Freedom is yes, or no, or maybe. Freedom is for everybody, but it isn't free. It's earned. There are real heroes in the world, but not the ones in the movies. Real heroes are humble. They're not driven by pride. Pride is a terrible driver. Freedom is the roar of one man's engine and the silence of another's. Freedom is the ability to inspire. The most sacred thing in life isn't the path, It's the freedom to choose it. You don't have to be friends with someone to wave at them. We won't always agree on which way to go, but our differences can be our strength. So choose, but choose wisely. Choose what makes you happy. My friends, my family, my work make me happy. This Jeep makes me happy, even though my name is Ford. That's my owner's manual. Get out there, write your own.
โฆษณาจากรถยนต์สัญชาติอเมริกันนะครับอย่าง Jeep เนี่ยปีนี้เขาก็มาขายรถเหมือนเดิมครับแต่มาในรูปแบบของการใช้พรีเซนเตอร์รุ่นใหญ่ครับอย่าง Harrison Ford พระเอก Indiana Jones นะครับหรือ Han Solo จาก Star Wars มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตและสิทธิเสรีภาพในอเมริกาครับสิ่งที่ผมชอบในงานนี้ก็คือนอกจากจะเป็นหนังโฆษณาขายฟีเจอร์รถยนต์แบบ hard sell แล้วเนี่ยยังเป็นหนังโฆษณาที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอเมริกันได้ดีอีกด้วยนะครับซึ่งหนังได้มีการสอดแทรกแนวคิดการเปรียบเทียบนะครับมุกเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์กับฟีเจอร์กับเรื่องของปรัชญาชีวิตได้อย่างแนบเนียนนะครับมีตัวหนังสือขึ้นบรรยายสรรพคุณของรถยนต์แต่ละอย่างนะครับหรือแม้กระทั่งตอนที่ Harrison Ford นะครับพูดว่า
We won't always agree on which way to go, but our differences can be our strength.
เราอาจไม่เห็นตรงกันในเรื่องของเส้นทางนะครับแต่ความแตกแยกของเราก็เป็นพลังให้เราแข็งแกร่งได้แต่ไฮไลท์นะครับของภาพยนตร์โฆษณาเรื่องนี้ของ Jeep เนี่ยสำหรับผมนะครับก็คือตอนจบที่ Harrison Ford นะครับพูดว่า
My work make me happy. This Jeep makes me happy, even though my name is Ford.
เขา enjoy และมีความสุขกับการขับรถคันนี้มากนะครับถึงแม้เขาจะชื่อ Ford ก็ตาม ความเห็นผมนะครับอีกอันนึงที่ทำให้หนังโฆษณา Jeep เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีก็คือการเลือกพรีเซนเตอร์ที่ถูกต้องนะครับสคริปต์นี้นะครับในการพูดปลุกใจคนพูดถึงเรื่องของเสรีภาพความคิดอะไรต่างๆนะครับแล้วก็พูดถึงความสุขในการที่ดำรงชีวิตยังไงให้ชีวิตมีความสุขคนที่เก๋าคนที่ผ่านโลกมามากแฮร์ริสันฟอร์ดนี่ถูกต้องเลยกับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือความเป็นคนที่กวนตีนอยู่แล้วของแฮร์ริสันฟอร์ดตัวจริงนะครับเขาเป็นคนที่กวนตีนมากชอบปล่อยมุกหน้าตายถึงแม้เขาจะเล่นเป็นฮีโร่นะครับไม่ว่าจะเป็นอินเดียนาโจนหรือฮันโซโลก็ตามแต่ตัวจริงคนละเรื่องเลยนะครับ
You You son of a bitch.
โฆษณาชิ้นที่สอง Nike Nike นะครับก็เป็นลูกค้าหายากที่ปัจจุบันแบรนด์ไม่ค่อยมีแบบ Nike แล้วนะครับก็คือหนังโฆษณาที่ไม่ได้เน้นเน้นเรื่องของการขายของขายฟีเจอร์เห็นสินค้าชัดเจนตลอดเวลาไม่ได้มีไอเดียอะไร Nike นะครับก็เป็นงานที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณเกี่ยวกับ attitude นะครับของนักกีฬาความมุ่งมั่น ความตั้งใจความทุ่มเทในการเล่นกีฬานะครับแล้วก็ให้แง่คิดอะไรกับคนดูคนไม่ว่าจะเป็นคนดูกีฬาคนรักการออกกำลังกายก็ได้เป็นกำลังใจให้แล้วจบด้วย just do it เราไปดูโฆษณาดีๆนี้พร้อมๆกันดีกว่าครับ
You can't be demanding. You can't be relentless. You can't put yourself first. So, put yourself first. You can't be confident, so be confident. You can't challenge, so challenge. You can't dominate, so dominate. You can't flex, so flex. You can't fill a stadium, so fill that stadium. You can't be emotional, so be emotional. You can't take credit. You can't speak up. You can't be so ambitious. You can't break records. You can't have any fun. You can't make demands.
You can't be proud.
You can't keep score. You can't stand out.
You
Whatever you do, you can't win. So win.
หนังโฆษณาสร้างแรงบันดาลใจของ Nike ประจำ Super Bowl ปีนี้นะครับ เป็นการกลับมาแอร์หนังใน Super Bowl ครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีของ Nike เลย ตัวหนังนะครับมีความยาว หนึ่ง นาที เล่าเรื่องราวของนักกีฬาหญิงนะครับผ่านมุมมองของเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ ถึงสิ่งที่นักกีฬาหญิงเนี่ยสังคมไม่อนุญาตหรือไม่สนับสนุนให้ทำแต่พวกเธอนะครับก็ทำมันได้สำเร็จจนเป็นนักกีฬาตัวท็อปที่ประสบความสำเร็จได้ในที่สุด ซึ่งนักกีฬาหญิงเหล่านั้นนะครับใช้เป็นแรงบันดาลใจในการไปสู่เป้าหมาย ทุกซีนในหนังนะครับเป็นขาวดำถ่ายด้วยความสวยงามนะครับ photography นะครับ cinematography สวยงามทรงพลังเต็มไปด้วย attitude ดีๆนะครับเล่นคำให้ดูขัดแย้งกัน แต่กลับสร้างพลังและแรงบันดาลใจได้อย่างลึกซึ้ง ถือว่าเป็นหนังโฆษณาดีๆจาก Nike ที่กลับมาทวงบัลลังก์ของความเป็นหนังภาพสวย สคริปต์ที่ลึกกินใจนะครับแล้วก็จบด้วยโลโก้ Nike นะครับไม่ทำให้คนที่ชอบโฆษณา Nike ผิดหวังเลยครับ โฆษณาชิ้นที่สาม Yahoo Mail
Have you ever looked in the mirror and not seen yourself? I don't think I need professional help, but a skilled amateur. Maybe. Little help?
ปัจจุบันนะครับคนไม่ค่อยใช้ Yahoo Mail ส่วนมากเป็น Gmail งานนี้ถึงน่าสนใจครับ เพราะเป็นการพยายามกลับมาของ Yahoo Mail ครับ
I'm thinking I'm back.
โดย Yahoo Mail นะครับเลือกบิลเมอร์เรย์นักแสดงตลกชื่อดังวัยเก๋า เจ็ดสิบสี่ ปีครับเขาอยู่บ้านคนเดียวแล้วเกิดปัญหาแปลกๆครับคือการมองไม่เห็นตัวเองในกระจกเห็นเป็นหมาแทนนะครับเลยแจกอีเมลส่วนตัวของเขาเองจริงๆ แล้วพูดเชิญชวนให้คนดูเนี่ยครับส่งอีเมลมาคุยกับเขาหน่อยที่ bill himself at yahoo com ซึ่งความสนุกนะครับมันอยู่ตรงนี้ครับ คนที่ส่งอีเมลมาคุยกับบิลเมเร่เนี่ยทุกคนจะได้อีเมลตอบกลับที่ทาง Yahoo บอกว่าบิลเมเร่เป็นคนตอบอีเมลเองจริง ๆ ซึ่งคนที่ส่งอีเมลมาคุยนะครับก็จะได้รับรู้เรื่องราวลับๆ สุด Exclusive ที่ไม่เคยถูกเปิดเผยที่ไหนมาก่อนของบิลเมเร่ครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าโฆษณาชิ้นนี้เนี่ยเลือกตัวแสดงได้ถูกต้องอีกแล้ว การเลือกบิลเมเร่มาเล่น เพราะจริง ๆ แล้วนะครับคนอเมริกันรู้จักบิลเมเร่ดี แล้วก็รู้ด้วยครับว่าเขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะครับไม่ค่อยปรากฏตัวตามสถานที่ต่างๆ หรือทำตัวให้เป็นข่าวบ่อยนักนะครับ ผมเคยเห็นการสัมภาษณ์ของผู้กำกับชื่อดังหลาย ๆ คนที่อยากได้บิลเมเร่ไปเล่นเนี่ยถูกปฏิเสธมากมายนะครับบทดีๆ พี่เขาก็ไม่เล่นนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าการเลือกบิลเมเร่มาแล้วทำให้เข้าถึงคนดูง่ายๆ ขนาดนี้แบบในหนังโฆษณาที่อีเมลมาแล้วเดี๋ยวเขาตอบกลับเนี่ยผมว่าเลือกคนได้ถูกต้องและ work มากๆนะครับน่าจะมี engagement สูง แล้วคนน่าจะอีเมลหาบิลเพียบเลยฮะ ซึ่งผมคิดว่านะครับการตลาดวิธีนี้เนี่ยคือการดึงดูดคนให้เข้ามามีส่วนร่วมกับแบรนด์ได้อย่างสร้างสรรค์และสนุกสนานนะครับ เกิด interactive กับคนดูเป็น two way communication ได้เลย และแม้หนังโฆษณานี้จะมีความ
Not
ยาวแค่สิบห้า
seeing yourself.
วินะครับ
I don't think I need professional help,
แต่ ก็เป็นสิบห้า วินาทีที่ impact
but a skilled amateur.
มาก ๆ ครับ
Maybe. Little help?
คราวนี้นะครับเรามาลองดูสุดยอดงานโฆษณาของ Super Bowl สองพันยี่สิบห้า นะครับหนังโฆษณาที่ดีที่สุดหรือแบรนด์ที่โฆษณาได้ดีที่สุดดีกว่านะครับในความเห็นของผม Super Bowl สองพันยี่สิบห้า Apple นะครับเป็นแบรนด์ที่ทำได้ดีที่สุดครับ เพราะปีนี้นะครับ Apple เขาครอง eyeballs ของทุกคนที่ชมการแข่งขัน Super Bowl ไว้ได้หมดเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องยัดเยียด iPhone หรือ AirPods แต่ Apple เนี่ยเข้าไปครองพื้นที่โฆษณาที่ใหญ่ที่สุดของ Super Bowl ครับ โดยการเป็นสปอนเซอร์ Super Bowl Halftime Show ครับ โดยการใช้ชื่อของ Apple Music ซึ่งโดยปกตินะครับ การแสดงดนตรีสดช่วงพักครึ่งเนี่ยหรือ Super Bowl Halftime Show เนี่ยเป็น Pepsi นะครับที่เป็นสปอนเซอร์หลักมาอย่างยาวนาน เพราะเป็นหนึ่งในช่วงเวลาทางโทรทัศน์ที่มีผู้ชมมากที่สุดในโลกนะครับ และศิลปินแต่ละคนที่มาโชว์ในช่วง Super Bowl Halftime Show เนี่ยคือระดับ top top ของโลกทั้งนั้นนะครับ โดยในปีนี้นะครับ Apple Music ที่เป็นสปอนเซอร์หลักเนี่ยเลือก Kendrick Lamar นะครับแรปเปอร์ชื่อดังมาร่วมโชว์จนเกิดเป็นกระแสท่าเดินแบบลามานะครับในเพลง Not Like Us เต็มโซเชียลไปหมดเลยครับ จนชื่อของ Apple Music นะครับเป็นที่พูดถึงโดยไม่จำเป็นต้องทำหนังโฆษณาไป on air เลย และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ นอกจากจะไปเป็นสปอนเซอร์จัดโชว์แล้วเนี่ย Apple Music ยังเข้าไป Take over พื้นที่การสนทนาเกี่ยวกับดนตรีนะครับไปตลอดทั้งสัปดาห์เลยครับ ผ่านการถ่ายทอดสดและสัมภาษณ์ศิลปินที่เข้าร่วมในโชว์ปีนี้ ซึ่ง Apple Music นะครับก็ทุกท่านทราบอยู่แล้วนะครับว่าเป็นไอคอนนะครับหรือเป็นศูนย์กลางของประสบการณ์ดนตรีแบบ High End เพราะว่าเขาสามารถฟังระบบเสียงเป็น Surrounding Stereo ได้นะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่มีคุณภาพสูง แล้วยิ่งการเป็นสปอนเซอร์นะครับสำหรับ Super Bowl Halftime Show เนี่ยก็เป็นการตอกย้ำภาพที่ยิ่งชัดเจนมาก ๆ เลยครับว่า Apple Music เนี่ย only Deliver the best music experience ให้กับคนดูครับ และยังเป็นการกลบทุกแบรนด์นะครับ เพราะว่าผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมุติเราดู Super Bowl แล้วพอตัดเข้าโฆษณา บางท่านอาจจะไปทำธุระ อาจจะเข้าห้องน้ำ อาจจะไปหยิบน้ำ อาจจะไม่ได้ดูทีวี แต่ช่วง Super Bowl Halftime Show ที่มีศิลปินระดับโลกมาโชว์เนี่ย ทุกคนดูต่ออยู่แล้ว แล้วโลโก้ขึ้นชัดเจนขนาดนั้นนะครับ ยังไงก็ได้ eyeball ได้ attention คนเห็น awareness เต็มไปหมดแน่นอน และคนพูดถึงแน่นอนครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือ เจ็ด งานโฆษณานะครับประจำ Super Bowl สองพันยี่สิบห้า ปีนี้ที่ผมเลือกเอามาคุยกัน มีทั้งยอดเยี่ยมนะครับและมีทั้งยอดแย่ แต่ในความเห็นของผมนะครับเราเรียนรู้ได้จากกลยุทธ์การตลาดที่แต่ละแบรนด์เอามาใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นหนัง Emotional หนังที่แสดงออกถึงความคิดนะครับหนังตลกที่ปล่อยมุกแล้วแป๊กนะครับหรือไม่ใช่งานของหนังโฆษณาในรูปแบบไหนเลยนะครับแต่เป็นการได้ไฮไลท์ของโชว์ได้ eyeball ได้ความน่าสนใจไปคนเดียวเต็มๆอย่าง Apple Music ที่มาในรูปแบบของ Super Bowl Halftime Show Sponsor นะครับบางแบรนด์นะครับเลือกวิธี Play Safe ทำหนังโฆษณาที่ตัวเองพอใจที่ตัวเอง happy ทำออกไปเสียเงินนะครับอย่าลืมนะครับทำหนัง Impact หรือทำหนังห่วยเนี่ยพอลงใน Super Bowl เนี่ยเราเสียเงินเท่ากันใช้เงินมหาศาลเหมือนกันนะครับแน่นอนเราก็ต้องอยากทำแล้วทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีมีคนพูดถึง แต่พอเรา safe หนังก็ไม่ได้สร้าง Impact อะไรเสียเงินเปล่านะครับสำหรับแบรนด์นะครับหรือทีม Marketing ที่กำลังคิดหนังโฆษณาหรือกลยุทธ์ทางการตลาดให้แบรนด์ของตัวเองนะครับก่อนเริ่มทำเนี่ยตั้งคำถามดีๆก่อนว่าเราทำงานโฆษณาชิ้นเนี้ย ให้คนดูที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราดู หรือให้ตัวเองดูกันแน่ ส่วนใครที่ดู Super Bowl ปีนี้นะครับแล้วมีโฆษณาที่ชอบลองคอมเมนต์มาแชร์กันก็ได้นะครับว่าชอบหรือไม่ชอบโฆษณาชิ้นไหนครับ ติดตาม audacitybkk บนช่องทางอื่นๆได้ที่ Facebook TikTok และ Instagram สนใจตรวจสุขภาพแบรนด์และปรึกษาการตลาดได้ที่ audacitybkk dot com.